ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ บทจดหมายนักบุญ เปาโลถึงชาวกาลาเทียในวันนี้ก็บทที่ สามข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับประสบการณ์ของคริสตชนนะครับเขียนไว้ เปาโลก็ เขียนบทจดหมายของท่านนะครับไว้อย่างน่าฟังนะครับแล้วก็ดูแล้วกันนะครับข้อสาม บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงห้านะครับเขียนไว้ว่าบอกว่า ชาวกาลาเทียโง่เขลาเอ๋ย ใครสะกดท่านให้มึนงงไป ได้ทั้งๆที่ภาพของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้ว ข้าพเจ้าอยากรู้จากท่านเพียงข้อเดียวเท่านั้นว่าท่านได้รับพระจิต พระเจ้าเพราะท่านปฏิบัติตามธรรมบัญญัติหรือเพราะท่านเชื่อถึงการประกาศข่าวดี ท่านโง่เขลาถึงเพียงนี้เถอหรือ ท่านเริ่มต้นด้วยพระจิตเจ้าแต่บัดนี้ ท่านจะจบด้วยการกระทำตามธรรมชาติอีก ประสบการณ์มากมายที่ท่านได้รับมานั้น ได้ประโยชน์ไร้ประโยชน์เสียแล้วหรือ ก็ดูเหมือนจะ ไร้ประโยชน์เสียแล้วจริงๆพระองค์ผู้ประทานพระจิตเจ้าให้ท่าน และ ทรงแสดงการอัศจรรย์ต่างๆในหมู่ท่านทั้งหลายทรงกระทำเช่นนั้นเพราะท่านปฏิบัติตามธรรมบัญญัติหรือเพราะท่านยอมเชื่อการประกาศข่าวดีครับพี่น้องก็เป็น บทจดหมายของท่านนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทีย พูดถึงชีวิตของคริสตชนที่ดำเนินไปและท่านก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตนั้น ได้ปรับสถานการณ์กลับมาแล้วก็เป็น ชีวิตที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านเตือนชาวกาลาเทียให้ให้ให้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำผิดนะกำลังหันกลับไปหาธรรมบัญญัติอีกแล้วซึ่งธรรมบัญญัตินั้นก็เป็นเพียงเรื่องรองแต่ว่าหลังจากพระเยซูมาแล้วที่เราทราบนะพระเยซูมาแล้วท่านก็ได้ ทำให้ ชาวกาลาเทียนั้น ได้เห็นถึงความสำคัญของความรักที่พระเยซูเจ้านำมาและมามอบนะครับ พระจิตได้ ประกาศได้ทำได้ประทานความเชื่อให้กับ ชาวกาลาเทียโดยผ่านทางองค์พระเยซูเจ้านั้นก็ได้ดำเนินชีวิตและดำเนินชีวิตอย่างดีนะครับแต่ว่าบัดนี้ ชาวกาลาเทียก็ กลับลืมสิ่งที่สำคัญที่ได้รับจาก คำสอนของท่านเนี่ยกลับไปมีชีวิตที่ไม่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็น ตัวบทที่ท่านเปาโลก็สอนชาวกาลาเทียก็เป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับมีความหมายและก็ชาวกาลาเทียก็ต้องคิดแหละ ต้องสำนึกแหละในความ บกพร่องในความ เฉยชาในการละเลยหน้าที่ของตนเองนะครับ แล้วท่านก็บอกว่า ให้เชื่อในพระเยซูต่อแล้วก็ แล้วทำไมถึงจะไป ลดละแล้วก็ ละเลยหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนนะครับทั้งๆที่ พระเยซูก็ได้ทรงช่วยทรงดูแลและเอาใจใส่ทำอัศจรรย์ช่วยเหลือเขาต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะครับทำไมลืมประสบการณ์นั้นนะประสบการณ์ที่ได้รับจากพระเจ้าอัศจรรย์ที่ได้รับจากพระองค์คำสอนของพระเยซูเจ้าเนี่ยลืมไปแล้วหรือไงนะ เปาโลตำหนิชาวกาลาเทียแล้วก็เตือนชาวกาลาเทียอย่างนี้นะครับคราวนี้พี่น้องถ้าเราหวนกลับและมามองดูชีวิตของเราในปัจจุบันเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเอ่อเช่นเดียวกันนะพี่น้องเรามีหลายเรื่องหลายราวหลายครั้งที่เราลืมประสบการณ์ของเราที่ได้รับจากพระเหมือนกันเนาะ เอ่อถ้าเรา มีใจที่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ลืมชีวิตของเราเนี่ย เราจะพบว่าแล้วก็พิจารณาย้อนหลังกลับไปเราจะพบถึงพระพรพระสถานต่างๆที่เราได้รับจากพระเป็นเจ้ามากมายนะ ในชีวิตประจำวันในความสำเร็จในความสุขที่เราได้รับแต่ว่าเ, เมื่อเรา ลดละและพยายามที่จะไม่สนหรือก็เราไม่ได้สนใจในในในความรักของพระเป็นเจ้าชีวิตนั้นก็จะค่อยๆ จืดชืดลงในในในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับความเชื่อจะลดน้อยลงแน่นอนที่ส่วนนี้จะเกิดขึ้นนะมันสาเหตุของความเชื่อเพราะว่าเรา ละเลยนั่นเองเพราะข้อบกพร่องของเรานั่นเองนะครับนี่ในในชีวิตประจำวันเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องดูในชีวิตของเราในแต่ละวันที่เราเติบโตขึ้นมาแล้วเราเอ่อเจริญชีวิตแต่ละวันเนี่ยนะครับ บางครั้ง เราก็ไปยึดติดกับกฎบทบัญญัติมากไปนะ กลายเป็นการเจริญชีวิตนั้นเพื่อ เป็นไปตามกฎบทบัญญัติเท่านั้นเองไปวัดก็โอเคก็ไปเพราะว่าเป็นกฎบทบัญญัติถ้าไม่ไปเดี๋ยวบาปเอ่อถ้าขาดวัดเดี๋ยวจะไม่ถูกบาปอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆหรือแม้บางทีแค่บางทีเอาจะไปกินเนื้อวันศุกร์เนี่ยอ่ะบาปไหมพ่อบาปไหมกินเนื้อวันศุกร์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีคำถามอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เพราะนั้นพี่น้องบัญญัตินะเป็นสิ่งที่ที่โอเคเป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นสิ่งเป็นแนวแนวทางแต่ว่าการปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั่นนะพ่อบอกไปหลายครั้งนะบอกว่าการปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นมันต้องปฏิบัติออกมาจากใจจากชีวิตจากตัวเราแต่ละคนจริงๆไม่ใช่ปฏิบัติเพราะมันเป็นกฎบทบัญญัติ ถ้าเรา ดำเนินชีวิตเพียงกฎบทบัญญัติมันจะไม่มีคุณค่าอะไรมากมายและมันก็จะเป็นเพียงแค่ ภายนอกเท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเหมือนกันเนาะต้องคิดถึงชีวิตของเรานะครับเพราะนั้นพี่น้องถ้าเราดูดูในชีวิตว่าสาเหตุที่เราเฉยชาลงสาเหตุที่เรา ละเลยบางทีเรารู้สึกว่าตนเองนั้น ห่างไกลจากพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆสาเหตุมันมีหลายอย่างประการแรกคือบางที เราก็พ่ายแพ้ต่อการผจญล่อลวงต่างๆนะ ที่มันมีอยู่มากมายในโลกนี้นะแน่นอนว่าในในในตัวเราแต่ละคนเนี่ยมันมีทั้งสองสองขั้วที่อยู่นะขั้วหนึ่งก็อยากทำดีขั้วหนึ่งก็โอเคมันก็ ถูกฉุดกระชากลากไปในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่ถูกต้องด้วยการผจญล่อลวงนานาชนิดที่มันอยู่ในโลกนี้นะครับ เป็นต้นในสัญชาตญาณของตนเองนะอย่าลืมนะว่าเราเป็นสิ่งสร้างเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างมาเนี่ยนะเพราะเรามีสัญชาตญาณสัญชาตญาณคือเป็นเรื่องของตามธรรมชาติสิ่งที่พระเป็นเจ้าสร้างให้แล้วมันก็เกิดขึ้นมันก็มีในสัตว์ทุกคนแต่เราไม่ใช่นะพระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์มาใช่ไหมก็ให้เราเหนือกว่านั้นคือสูงกว่านั้นคือเราไม่ใช่มีถูกจำกัดอยู่เพียงสัญชาตญาณแต่เรามีมโนธรรมมีพระพรมีความรักของพระเจ้าเราจึงเจริญชีวิตที่มันจะต้อง มากกว่าสัญชาตญาณนะเรา ต้องตัดสินใจเราต้องเลือกและเราต้องทำดีเราจะเอาชนะการผจญล่อลวงต่างๆได้นะ บางที สาเหตุที่ทำให้เราผิดพลาดอีกในชีวิตเนี่ยก็บางทีเราก็ ไม่ได้พยายามที่จะฝึกฝนตนเองไม่พยายามที่จะทำให้ชีวิตของตนเองนั้น เข้มแข็งขึ้นด้วยการพยายามที่จะ ทำใจพยายามที่จะตัดใจพยายามที่จะ ภาวนาขอพระเจ้าขอพระพรของพระเจ้าในชีวิตเพื่อเราจะเข้มแข็งจะมั่นคงเห็นไหมให้ ชีวิตนั้นเจริญไปโดยมีพระเป็นเจ้าเป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันของเราเนี่ยที่เรามีชีวิตอยู่ที่เรา มีชีวิตไปในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ชีวิตอย่าลืมที่มาของชีวิตคริสตชนเราเนี่ย เมื่อเรา เป็นคริสตชนเรารักศีลล้างบาปเนี่ยเราได้รับพระพรต่างๆจากพระเป็นเจ้ามากมายนะพระพร ของความเข้มแข็งพระพรของ ความ สุขภาพที่ดีพระพรของสติปัญญาพระพรของมโนธรรมที่เราจะต้องมีและอื่นเนี่ยอย่าลืมว่าพระเป็นเจ้าดูแลเราแล้วก็อย่าลืมว่า มีพระเป็นเจ้าในตัวเราพระเป็นเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องให้เราพยายามนะครับในแต่ละวันก็ขอให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ด้วยความมั่นใจในความรักในพระเมตตาของพระองค์ ให้เราสำนึกเสมอว่า พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์ได้มามอบความรักมอบหนทางมอบวิถีทางที่จะให้เราได้ก้าวหน้าได้เราจะเจริญไปในในในแต่ละวันนั้นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับได้มีชีวิตที่เข้มแข็งมีชีวิตที่ก้าวหน้าแล้วก็อย่าลืมที่มาของเรานะสำคัญก็คือที่มาของเราเรามาจากพระเจ้าและพระเป็นเจ้าก็ดูแลเราแล้วก็ทรง ช่วยเหลือเราเสมอในทุกๆวันนะ และนี่แหละพี่น้องจะเป็นกำลังใจที่เราจะก้าวต่อไปนะครับใน การพัฒนาความเชื่อความไว้ใจในพระเป็นเจ้านะครับ พ่อย้ำเสมอบอกว่าอย่าลืมนะชีวิตของเราเนี่ยเราไม่ใช่ดำเนินไปด้วยตัวเราเองเราที่เป็นมนุษย์นั้นก็ทำได้ในฐานะมนุษย์แต่ว่าการที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าการที่เราจะมีชีวิตและมีชีวิตที่ ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนั้นมันหมายถึงชีวิตที่เราจะต้องชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าจะเป็นการภาวนาก็ตามการที่เราต้องแสดงออกในชีวิตประจำวันด้วยความรักต่อ พระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องนะครับต้องออกมาเป็นกิจการออกมาเป็นการปฏิบัติจริงๆในแต่ละวันนะครับไม่ใช่ อยู่ที่เพียงกฎบทบัญญัติเท่านั้นเพียงกฎบทบัญญัติมันก็จะอยู่ตรงนั้นเองเป็นเพียงแค่ทำไปเพราะว่ากลัวผิดกลัวพลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีชีวิต ด้วยสำนึกด้วยจิตสำนึกในความรักในพระเมตตาของพระองค์และพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดนะครับตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความสำนึกเสมอต่อต่อไปว่าพระองค์นั้นคือ บอกอีกแล้วนะครับว่าเป็นหนทางเป็นความจริงเป็นชีวิตของเราและแต่ละวันเราก็จะสามารถ มีความสุขได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีบรรยากาศมีความยากลำบากในชีวิตบ้างก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ